It was Bravo Team's helicopter. Nobody was in it. But strangely, most of the equipment was still there. However, we soon discovered why. Only three STARS members left now. Captain Wesker, Jill, and myself. We don't know where Barry is.
Chris Redfield, Jill Valentine, Barry Burton, Rebecca Chambers, Albert Wesker, Biohazard.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเกมเก่าของเครื่อง Nintendo DS นะครับ นั่นก็คือ Biohazard Deadly Silence นะครับ ตัวนี้นะครับก็ออกมาน่าจะนานมากแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นของ Nintendo DS นะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบ กว่าปี เดี๋ยวปีไหนวะเนี่ย สองพันหก อ่า นี่ฮะ ปี สองพันหก นะครับ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก็ สิบ ปีขึ้นนะครับ ก็คือตัวเกมตัวนี้เนี่ยมันก็ทำเอาจากเวอร์ชัน พี หนึ่ง นะครับ เวอร์ชัน พี หนึ่ง เนี่ยเอามาดัดแปลงใหม่ให้เข้ากับสมัยของ Nintendo DS นะครับ โอเค หน้าปกเกมเนี่ยก็จะเป็นรูปอีกา นะครับ เป็นอีกา แล้วก็ข้างหลังเนี่ยคล้ายๆเป็นแบบ สีแดง สีส้ม เป็นแบบคล้ายๆแบบโทนสีระเบิดอะนะครับ แล้วก็ตรงอีกาเนี่ยก็จะมีเห็นร่างเงาๆของซอมบี้นะครับ ตรงนี้อยู่นะ อันนี้จะเป็นปกของ base price นะครับ base price ก็จะเป็นพวกเกมที่ออกมาสักระยะหนึ่งครับ ประมาณสักปีกว่าๆปีนึงอะไรเงี้ย แล้วก็จะออกเวอร์ชัน base price ก็คือราคาก็จะถูกลงนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวละคร Chris Redfield กับจิลวาเลนไทน์นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะเขียนว่า มันจะมีโหมดใหม่ อ่าสำหรับของ DS นะครับ ก็คือเป็น Touch Touch Screen นะครับ แล้วก็เหมือนแบบใช้เอามีดอะเนี่ยใช้มีดแล้วก็ฟันเอานะฮะ แล้วก็มีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับ หรือจะเป็นโหมดเอ่อคลาสสิก มันจะมีโหมดคลาสสิกด้วย แล้วก็อันนี้มันเขียนว่า Atarashi Boss แล้วก็ Atarashi Play ก็เหมือนแบบมีบอสใหม่หรือเปล่าผมจำไม่ได้ ผมเล่นจบไปแค่รอบเดียวเองมั้งนะฮะ โอเค แล้วมันก็มีบอกว่าสามารถเล่น เล่นแลนกับคนอื่นได้ด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่เคยลองนะ เออเนี่ย มันเล่น มันเขียนว่าเล่นแลนกับคนอื่นได้ครับ แล้วก็จะมีไทแลนด์มาที่ห้องประตูห้องแรกเลย อันนี้ผมจำไม่ได้นะ เพราะสมัยนั้นน่าจะเล่นได้เล่นเล่นคนเดียวฮะ โอเค เนี่ยมันเขียนว่าเล่นแบบว่าแลนกันได้ถึงสี่คนนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูด้านในนี่นะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ตลับเกมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คู่มือนี่นะฮะ โอเค เรามาดูคู่มือกันก่อนก็แล้วกันนะฮะ เวลาซื้อซอฟต์แวร์เกมก็ชอบดูพวกคู่มือต่างๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะ เนี่ยก็จะบอกวิธีการเล่นต่างๆนะฮะ นี่ นะฮะ เออ ในเวอร์ชัน DS เนี่ยมันก็ดีอย่างนะฮะ มันจะมีจอจอสองจอใช่ไหมจอบนจอล่างนะครับ จอบนเนี่ยจะเป็นแผนที่นะครับ ซึ่งโอเคเลยแหละนะ ไม่ต้องมานั่งเปิดไปเปิดมาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักนะครับ ก็จะมีคริสนะครับในเอ่อ hard นะครับ ส่วนจิลเนี่ยก็จะเป็น โหมดธรรมดานะครับ ของคริสเนี่ยถ้าใครเล่นสมัยเพย์อ่ะมันก็คือความยากก็จะแบบว่าต้องหาปืนกระสุนก็จะได้น้อยลงอะไรเงี้ยนะฮะโอเค ตัวละครต่อมานะฮะอัลฟาทีแบรี่แบรี่ปัจจุบันก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่นะครับ อันนี้แบร์ที่ว่าเป็นนักบินนะครับโจเซฟที่ว่าโดนหมากัดนะอันนี้ก็ spoil ไปนิดนึงก็แล้วกันนะโอเคเวสเกอร์นะฮะแล้วก็อันนี้เอลิโก้นะครับเอลิโก้จะเป็นบาโวทีฟอยู่ในภาคของเซโร่นะครับรีชาร์ดรีชาร์ดที่ ที่ว่าโดนฉลามกินในเวอร์ชันรีเมคของเพย์หนึ่งนะฮะโอเค แล้วก็ อันนี้มันชื่ออะไรเคนเนสมั้งอ่าเคนเนสที่ว่าเป็นเป็นศพ ที่เราเข้าไปเจอในห้องแรกนะครับ แล้วก็ฟอเรสฟอเรสฟอเรสโดนอีกาจิกอ่าริบิก้าปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่นะฮะแล้วก็เคยออกเป็น เวอร์ชัน movie ด้วยนะครับ โอเค หน้าถัดมาครับ อันนี้ก็จะบอกวิธีเกี่ยวกับพวกเอ่อกดนะครับปุ่มกดต่างๆนะฮะ โอเคครับ ต่อมาอันนี้อะไรวะเนี่ย เกมโนะฮาจิเมะคัตตะอ่ะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับนะก็จะบอกอธิบายต่างๆนะครับ อ่าเนี่ยตัว save ก็จะหน้าจอแบบสมัยเพย์เลยนะฮะโอเคก็ยังใช้เครื่องพิมพ์ดีดอยู่นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อบอกอธิบายเกี่ยวกับมุมมองของจอภาพนะฮะนี่ฮะ อ่าอันเนี้ยถ้าเป็นโหมดใหม่มันเขียนว่า Rebirth นะครับจะเป็นโหมดใหม่นะซึ่งผมมองแล้วก็มันก็สนุกแรกๆอ่ะแต่ว่าผมว่าเล่นเป็นคลาสสิกอ่ะจะชินกว่านะฮะโอเค อ่านี่ฮะอันนี้ก็กดเล็งยังไงกด อาร์ หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถือว่ามันก็ port ออกมาดีนะคือเอามาทำ DS อ่ะอ่าอันนี้ก็เนี่ยวิธีใช้มีดนะครับก็คือใช้ touch screen เอานะฮะ โอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย ซับอ๋อก็คือจอสองจอนะฮะนี่ ก็คืออธิบายหน้าจอตอนที่เรากดเมนูนะครับ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งอันนี้ก็พวก key item เวลาสำรวจอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ฮะ โอเค อันนี้จะเป็นอะไรพวก monster นะครับ monster นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเกม DS ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็เครื่อง DS นะครับ ถ้าเปิดไม่ติดก็เป่าฝุ่นนิดนึง <laughs> นะฮะ เป่าฝุ่นนิดนึง โอเค เสียบตลับเข้าไป แล้วก็เปิดเครื่อง โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็น ดี เอส ไอ นะฮะ โอเค นี่ฮะ BioHazard นะครับ เนี่ย คือฉากก็คล้ายๆ จะบอกว่าฉาก คือฉากมันคล้ายของเวอร์ชัน Play หนึ่งอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคุณภาพกราฟิกอะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะ drop ลงมานิดนึงนะฮะ เนี่ยภาพมันก็จะแบบมีแตกๆบ้างนะฮะ แต่ก็ถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ สมัยนั้นผมเล่นแล้วแบบเฮ้ย เออ เฮ้ย เหมือนเล่น เล่นเพย์อะนะฮะ โอเค อันนี้ผมขอเล่นโหลดเกมนะฮะ นี่ฮะ หน้าจอก็จะเนี่ยเป็นรูปเป็น เอ่อ เครื่องพิมพ์ดีดนะฮะ แล้วก็ข้างบนก็จะบอกว่าเราเล่นโหมดอะไรไว้อยู่นะฮะ เนี่ยจะเป็น classic mode ที่ผมเคยเล่นไว้นะครับ ก็ใกล้จบละ โอเค ขอต่อจากอันเดิมเลยนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยหน้าจอเกมก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ คือถ้าเป็นของเวอร์ชัน Play เนี่ยฉากมันจะดูมืดมากกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันดูสว่างนะฮะ โอเค แล้วข้างบนก็จะเป็น เอ่อ แผนที่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเลยกันแล้วกัน เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวซูมอีกนิดนึง โอเค อ่า นี่ฮะ ก็จะเป็นไอเทม อันไหนเราไม่ใช้เราก็เก็บนะ จำ จำปุ่มไม่ค่อยได้ โอเค เก็บนี้ไป อันนี้ไม่เอา ปืนพกไม่เอาไปละ เฮ้ย อันนี้เก็บไป shotgun อยู่ไหนวะเนี่ย เออ shotgun shotgun โอเค นี่ฮะ shotgun แล้วก็กระสุนไปอีกหน่อย โอเค คือมันจะจบแล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิดก็สู้บอสเรียบร้อยแล้วนะ โอเค นี่ฮะ ก็ออกจากประตูนะฮะ เนี่ย เสียงอะไรก็คล้ายๆกับของเวอร์ชันเพย์หมดเลยเนี่ย แต่ว่าฉากมันจะสว่างเล็กน้อยนะฮะ สว่างกว่านิดนึงนะฮะ เฮ้ย เหมือน เฮ้ย ยังไม่ได้ติดตั้งอาวุธเลย เอ้ย ใส่อยู่นี่หว่า อ่า มา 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 มาเด้ ไอ้นี่ตัวคล้ายๆ เอาเฮ้ย ไม่โดน มาให้ยิงหน่อย อ่า เนี่ยยิงแล้วนะฮะ <laughs> ไอตัวนี้ที่ว่ามัน ถ้ามันจับเราแขวนคอก็อาจจะตายได้ทีเดียวนะ โอเค เดี๋ยวไปช่วยคิสก่อน เอ้ย มีอีกตัวหนึ่ง ไปช่วยคิสก่อนฮะ โอเค เสียงเดินเสียงอะไรพวกนี้คือมาจากเพย์หนึ่งหมดเลยนะฮะ โอเค ตัวละครยังเป็นโพลีกอนอยู่นะฮะ ก็ <laughs> ถือว่าสวยในสมัยนั้นนะฮะ
Oh, Jill!
Sorry for keeping you waiting.
ตัวก็จะเหลี่ยมๆนิดนึงนะฮะนี่
So everything is done?
Well, almost, yes. Now let's go.
โอเคฮะ มาช่วยคิดเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาเพ่นละโอเค ทุกคนมองเห็นจอชัดเจนนะ เดี๋ยวผมปิดไฟเดี๋ยว แสงมันรู้สึกจะสะท้อนเยอะเกิน อ่า โอเค ปิดไฟละ นี่ฮะ
Let's go!
คิดมันโดนจับมาแต่เหมือนจะรู้ทาง แม่งวิ่งไปก่อนเลยโอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบละ เกือบละ <laughs> เมื่อกี้มันกระโดดมาจะเกาะเราฮะ กับไอตัว Hunter อะ ถ้าเป็น Hunter เวอร์ชันรีเมคเนี่ย มันกระโดดฟันทีเราตายได้เลยนะ กระโดดฟันคอเรา อ่า นี่ซอมบี้ธรรมดาครับ เฮ้ย เดินติด มองไม่ค่อยเห็น อ่า โอเค หมดยัง เฮ้ย ยังเหลืออีกตัวเหรอ นี่ฮะ อ่า โอเคอ๋อ เจอแบรี่ครับ แสดงว่าผมเล่นมาไม่ดีนะฮะ แบรี่ตุยละ <laughs> แบรี่ แบรี่ตุยนะฮะ
Jill,
ถ้าเล่นไม่ดี นี่ฮะ
it's you.
Barry?
I'm really embarrassed to see you now. Just, just leave me. Go, go quickly.
นี่ฮะ
It's over.
แบรี่ก็คือไม่ไหวแล้วนะฮะ
Wesker's dead.
โดน น่าจะโดนไทแลนด์ตีมานะฮะ
Is that so? Jill, will you do me a favor?
โอเค นี่ฮะ แบรี่ก็ ไหว้วานให้จิลช่วยไปบอกครอบครัวเขาหน่อย
This is my last wish.
นะ
Please give
นี่ฮะ
this photo to my family. Will you?
ส่งรูปภาพมาให้เรานะฮะ
Sure.
โอเคได้นะฮะ
Forgive me,
โอเค
Jill.
ยูรุชิเตคุเระนะ ให้อภัยมันด้วย โอเค ตุยเรียบร้อยฮะ
My God!
คริส โอ้ โอเคฮะ แบรี่ตายแล้วนะฮะ ถ้าเล่นดี แบรี่ก็จะไม่ตายนะฮะ เนี่ยก็จะมีรูปภาพเป็น key item ตระกูลของ เอ้ย ครอบครัวของแบรี่นะฮะ นี่ มีลูกสองคนนะฮะ โอเค มันจะมีภาค ภาคแยกของแบรี่อยู่นะฮะ แล้วก็ไปช่วยลูกสาวมัน โอเค อ่ะ เนี่ยทางสุดท้ายแล้วครับ ใช้กุญแจไม่ไม่ไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งไป โอเค ไปตามทางเรื่อยๆครับ
This is Brad. Running out of fuel.
โอเคแบรนด์มันติดต่อมานะฮะ
If there is anyone alive, contact me now, okay?
ที่ว่าตายในภาคสามนะฮะ
This is your last
ก็คือติดต่อมาว่าถ้าไม่มีใคร ตอบมันมันก็จะไปแล้วนะ โอเค เอ้ย key item key item อ่า นี่ฮะ โอเค แบตเตอรี่นะฮะ เกม Biohazard สมัยภาค หนึ่ง สอง สาม นี่ต้องใช้แบตเตอรี่ <laughs> โอเค กด Start อ่า แล้วก็ใส่ไอเทมนะฮะ เนี่ย เนี่ย ฉากมันโอเคเลยแหละ ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะฮะสามารถเล่น
Oh no, you must be kidding.
ได้อยู่นะ
After we've come all the way here.
Ladies first. Go first, Jill.
โอเค อ่า
But Chris!
คริสบ อกเดี๋ยวกูดู
Give me a chance to play nice guy.
ดู ทางหลังให้นะฮะ ให้ให้เราลุย
Okay,
หน้า
I leave it up to you. See you again at the heliport.
โอเค อ่า ขึ้นไปก็จะเป็น ลานฮอนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะ โอเค ใกล้จบแล้วฮะ แล้วก็หยิบพลุ พลุสัญญาณ โอเค แล้วก็ เออ ใจกดใช้ได้เลย อ่า นี่ฮะ กดใช้พลุ ไปเติมกระสุนรอไว้ก่อน อ่า เนี่ย ใช้พลุแล้วนะฮะ เอาเฮ้ย เฮ้ย ฮอมาเลยเหรอ อ๋อ ถูกแล้ว ฮอ ฮอมันต้องมาสิ โอเค อ่า เนี่ย มาเรียบร้อยครับ โอเค เฮ้ย ลงมาจอดเลยเหรอ เอ้า จบเลยครับ <laughs> โอเค ดูฉากจบนี่ ก็คือไม่ได้สู้กับไทแลนด์นะฮะ อันนี้ก็คือจบแบบไม่ดีฮะ ไทแลนด์ยังมีชีวิตรอดนะฮะ นี่ฮะ ฉากจบ นะ ก็ยังเป็นวิดีโออันเดียวกับสมัย เพย์ หนึ่งนะฮะ เวอร์ชันเดียวกัน คฤหาสน์ก็ไม่ระเบิดด้วย จบแบบทุเรศมากนะ อันนี้เนี่ย เนี่ยภาพก็แตกๆนิดนึงเนี่ย ภาพมันจะแตกนะ อ่า คิดกับจิวฮะ จับมือกัน อ่า อ๋อเนี่ยไทยแลนด์ใช่ป่ะ เดี๋ยวจะมีเงาไทยแลนด์มาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะ ไทยแลนด์ยังไม่ตายอ้าว <laughs> ตัดดับไปละโอเค จบเรียบร้อยครับ โอเคนะฮะ ก็มารีวิวสั้นๆก็แล้วกันนะฮะตัวนี้ก็ถามว่าน่าเก็บน่าเล่นไหมก็โอเคแหละมันก็น่าเล่นอ่ะ คือในยุคนั้นอ่ะยุคที่ว่าเกม พี เอส พี กับ DS ที่ว่าเพิ่งเข้ามาตีตลาดเนี่ยถือว่าเป็นเป็นความแปลกใหม่อ่ะนะฮะใครๆก็อยากลองเล่นอะไรกันนะเนอะสนุกอยู่นะฮะใครที่เป็นแฟนไบโอก็น่าจะลองเอามาเล่นดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอ จบเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย